ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผม jam aromdee นะครับ วันนี้ก็ลองดู ว่าเราจะอัดเสียงหรือว่าบันทึกเสียง กันด้วยโปรแกรม WavePad Master กันได้อย่างไรนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมมาส่วนใหญ่ ก็จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้ ทีนี้ถ้าเรา จะทำการอัดหรือบันทึกเสียงของเรา ก็เอาง่ายๆครับกดตรงนี้ครับ หรือไม่ก็กด F5 ได้นะครับแต่ก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพการทำงานทุกขั้นตอนก็แล้วกันนะครับ กดตรงปุ่ม สีแดงๆนี่เลยครับ มอเตอร์ไซค์ซิ่งวิ่งผ่านอีกแล้ว ก็อันนี้เป็นการเลือกนะครับว่าเราจะ อัดด้วย sample rate ประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้วทั่วๆไปก็ประมาณนี้แหละครับเราไม่ได้ต้องการความคมชัดอะไรมากนัก ส่วนจะเป็นสเตอริโอหรือเป็นโมโนก็เลือกเอานะครับตอนนี้ก็ขอเลือกเป็นโมโนก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไป อันนี้ผมกดตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่าความดังความค่อย ของเสียงที่เราต้องการให้เข้ามาใน การบันทึกเสียงนั้นน่ะเราก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเคครับ ชื่อจะตั้งก็ได้ครับไม่ตั้งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นแบบเดิมๆไว้เนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยน เอาทีหลังได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็นี่ครับเราต้องเลือกว่าตัวไหนเหมือนว่าตอนนี้ผมใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ขอเลือกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แบบนี้เลยครับ ก็เซตให้มันถูกต้องนะครับ Auto Start หรือไม่ Auto Start ก็แล้วแต่ครับตรงนี้เรา cancel ไปก่อนครับ ก็เมื่อเราทำการอัดบันทึกเสียงแล้วก็กดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้กะปิน้ำปลาก็มาขายกันในราคาถูกๆนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วก็ สามารถที่จะกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับเราน่าจะได้คลิปมาแล้วนะครับ นี่คือการ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เราได้เสียงมาแล้วนะครับ สำหรับการบันทึกเสียงของเราในคราวนี้ ก็ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ เนื้อเสียงมาแล้วครับ เอาละครับ ผมขอ เอาสักเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่เอาแล้วครับ ก็ delete ออกไปเลย ตรงนี้ก็กดเมาส์ข้างซ้ายคลิกไว้ครับ แล้วก็ delete ออกไปครับ เอาละครับ เราสามารถยืดเวฟดูเพื่อที่จะปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวนะ สมมุติว่าตอนท่อนนี้เราไม่ต้องการนะครับ ผมเองก็ไม่ต้องการ ผมสมมุติเอา ก็สามารถที่จะ delete ออกไปได้เลยนะครับ นี่คือการตัดต่อแบบง่ายๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมคงจะยังไม่ลงลึกเข้าไป ถึง การ edit เสียงมากมายหรอกครับ เอาเป็นว่าใส่เอฟเฟกต์สักหน่อยนึง โอ้ เสียงมันไม่ดีเลยใส่ reverb เข้าไปสักหน่อยนึงนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ เอาไปประมาณนี้นะครับ นี่คือค่าที่ดีสุดของโปรแกรมนะครับ หรือว่าจะเลือกเยอะแยะนะครับ เลือกเอาได้ครับ แต่ตอนนี้เอาเลือกตรงนี้ก็ได้ครับโอเค ตอนนี้เราลองฟังเสียงกันดูนะครับ โอเค ขอแค่นี้ก็แล้วกันนะเอาอีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มากนะ ปกติก็จะใช้ตัวนู้นเลยครับ Logic หรือไม่ก็ WaveLab แล้วก็ Melodyne เอาละครับ ตอนนี้มาดูซิว่าจะทำอะไรได้บ้าง Equalizer ก็ลองดูนะครับ ปรับแต่งกันไป Cancel ไปครับตอนนี้ ก็ผมขอทำแล้วก็ขอสอนเฉพาะเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าจะไปถึงการปรับการแต่งอัดเสียงบันทึกเสียง ผม โปรแกรมที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คงจะเป็น Logic หรือไม่ก็ เป็นพวกโปรแกรมทำเพลงอย่างพวก Cubase นะครับ หรือที่ผมถนัดก็จริงๆแล้วก็เป็น Logic มากกว่า อันนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการบันทึกเสียงของตัวเองเพื่อเอาไปทำงานอย่างอื่นต่อ เช่นเอาไปทำซาวประกอบวันวิวาอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วอย่าลืมเซฟ <laughs> เซฟไฟล์เซฟเอาไว้ที่ไหนนะครับ เอาไว้ที่ My Doc ก็แล้วกันสมมติเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อก็ได้นะครับ ว่าทดสอบหรือ test เอาแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ ทดสอบโอเคครับ กดเซฟไป นี่ถ้าเราต้องการประหยัดพื้นที่ก็เซฟเป็น MP3 ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะว่าเป็นการทำงานเฉยๆนะครับ เอาความ แล้วก็เอาแบบไหนล่ะ เอาเรทสักปกติแล้วที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปก็ประมาณ 90 กว่าๆถึง 128 นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวนะ ที่เราใช้กันทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นโมโนเราก็ต้องหาโมโนให้เจอ อันนี้แล้วแต่ว่าการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ แบบนี้ก็เลือกเป็นโมโนก็ได้นะครับ 128 บิตตัวนี้นะครับ ที่ปกติที่เราใช้กันอยู่ แต่ถ้าต้องการบิตสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็น 48 บิต ส่วนจะเป็นโมโนหรือสเตอริโอก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเปิดตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่ 96 นะครับ เพราะว่าการเปิดทางอินเทอร์เน็ตนั้นบางทีการที่ต้องการไฟล์เล็กๆสักหน่อย ก็เป็นผลดีครับ อันนี้ผมลงแค่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ พูดมากเดี๋ยวจะยาวไป เอา 128 ก็แล้วกันนะครับ กับ 44 เฮิร์ตซ์แบบนี้นะครับ กดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ถ้าเราไปเปิดไฟล์ของเราดูเราก็จะเห็นแล้วนะครับ Open File เมื่อกี้ผมเอาไว้ที่ไหนนั่น My Doc นี่ไงครับ ทดสอบ เปิดขึ้นมา โอเคครับสำหรับการบันทึกเสียงผมก็ขอสอนเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนการ edit เสียงหรืออะไรต่ออะไรนั่น ผมว่าจริงๆแล้วน่าจะลองศึกษาดูกันได้นะครับเอาอย่าง เดี๋ยวแถมอีกหน่อยไหนๆก็มาแล้วครับผมสมมติว่าตรงเนี้ยเสียงมันใหญ่ไปนะครับ ผมสมมติเอาว่าตรงนี้มันเล็กๆ เราต้องการปรับประมาณเท่ากันเอาง่ายๆเลยนะครับ มาที่ตรงนี้เดี๋ยวนะครับ อ้าวตรงนี้ไปไหนแล้ว ลดลงมาครับ เอามาสักประมาณ สมมติสักประมาณนี้ผมสมมุติเอานะครับ เอาแล้วครับ ไงฮะสังเกตไหมว่าตรงนี้จะเล็ก ไฟล์ตรงนี้เสียงจะเล็กลงมาแล้วอาทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เสียงมันใหญ่เสียงมันสูงเกินนะฮะสูงกว่าที่อื่น เอาละครับ เอาละครับ เราลองดู อ่ะ ย่อให้เรากะว่าจะให้มันเท่าๆกันก็เลือกลงมาสักประมาณ 50% 6 โอเคครับ นี่เห็นไหมครับตรงนี้ wave จะเล็กลงมา นี่คือการปรับแต่งเสียง เบื้องต้นนะครับ อย่างตรงนี้ใหญ่เกินไป นะครับเอาละครับ เลือกลงมาสักประมาณนี้ เห็นไหมตรงนี้ wave ตรงนี้ก็จะเล็กลง นั่นหมายความว่าถึงตรงนี้น้ำหนักเสียงก็จะอยู่ใกล้เคียงกันแล้วครับ เป็นวิธีการที่อย่างตรงเนี้ย ย่อลงมาสักหน่อยนึง ลองดูนะครับ เป็นแนวทางในการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆเท่านั้นเอง โอเคครับ เสียงตรงนี้ก็จะพอกันแล้วครับ แล้วอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผม jam aromdee ก็คงจะสอนได้ตรงนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ